มันบ่งามจังได๋มันหนาว เอ้า เห็นใจนะแม่ว่าเห็นใจคน เห็นใจคนคือจริงๆอาตมาอยู่ประเทศอเมริกา11ปีนี่มันหนาวโอ้หาทานก็มาฝาก คืออยู่เว้ยคือ โอ้ยได้บุญหลายได้เจ้าเนี่ย ผ้าห่มมาจากประเทศอินเดียก็ได้ แต่มหาท่านเพิ่นเอามาให้มหาครูบาเยา สงสัยลงไปสิได้ถวายเพิ่น พอดีโยมซื้อมาจากประเทศ อินเดียมาถวายก็เลย เอามาใส่ให้เพิ่นพอดี ขออภัยมันหนาวอาตมาใส่เวลาหมองนี้คือเป็นห่วงพวกเรา เป็นห่วงมากๆว่าพระพุทธศาสนาจะไปเจริญทางยุโรปต่อไปฝรั่งได้สิรักษาพระพุทธศาสนาแทนหมู่เฮา ฝรั่งสิมาสอนหมู่เจ้านั่งสมาธิ เห็นบอกเพิ่นสอนดร.มารุตเมื่อกี้ ต่อไปฝรั่งสิมาสอนให้ลูกหลานเฮากราบ Round three times please again please มันฝรั่งมันสิบอกเฮาว่ากราบ3เทื่อเด้อกราบจังซี่จังซี่มันสิบอกลูกหลานเฮาได้ต่อไป แม่นบ่ พอลูกหลานเฮากราบบ่เป็น แม่นบ่ นั่งสมาธิก็บ่เป็นอ้าว sitting meditation please breathing in breathing out พุทโธพุทโธมันสิบอกเฮาได้ต่อไป ต่อไปคนไทยเฮาสิได้จ้าง เขาสิเอาผ้าไปล้อมหมู่ข่อยนะเคยเบิ่งหนังจ้างบ่ภาพยนตร์ เขาสิเอาผ้าไปอ้อมไว้ อยากเบิ่งอาจารย์สุริยาก็ไป จองตั๋วเบิ่งเอ๊ะเพิ่นเป็นคนจังได๋เนาะต่อไป เพราะพระมันสิบ่มี พระมันสิจิบขอไว้พระมันสิสูญพันธุ์ ประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้เขามีโรบอทมอง หุ่นยนต์พระ อยากได้พระแบบอาจารย์ปลัดณรงค์ฤทธิ์ ก็ ไปเซาเอาไปเซาเอา อยากได้แบบข่อยก็ไปเซาเอาแบบข่อยอยากได้แบบอาจารย์พระครูปริยัติคนเฮ็ดงาน บ่ได้หลับบ่ได้นอนจนจ่อยหมดแล้วมิดเหลือแต่กระดูก ก็ไปเอาแบบนั้น มีหุ่นยนต์สำหรับสวดพระอภิธรรม ประเทศญี่ปุ่น หมู่เฮาก็สิได้เฮ็ดแบบนั้นได้ต่อไป ต่อไปโยม อยู่ศรีสะเกษ โทรศัพท์มาบอกอาจารย์ ไปสวดอภิธรรมให้แม่ข่อยนะ ไปสวดได้จะได้บ้านนั้นเขาก็มานิมนต์8งานได้มื้อนี้มันสิไปได้จังได๋ เอาจังซี่ก็ได้อาจารย์ FaceTime ไปก็ได้ อาจารย์ก็ เปิดจอไล่ วิดีโอคอลไปกุศลธรรมะกุศลธรรมะ ผมสิไปตั้งจอโปรเจคเตอร์อยู่หน้าโลงศพ <laughs> ต่อไปข้อยก็ส่งแต่เสียงกับภาพไป ส่งแต่เสียงกับภาพไปหมู่เจ้าก็เปิดฟังเอาเปิดเบิ่งเอาต่อไปมันสิเป็นจังซั่นเด้ เพราะว่าตำบลหนึ่งมันมีพระผู้เดียวมีพระองค์เดียว พระมันสูญพันธุ์เด้ พอมีพระองค์เดียว8หมู่บ้านตายพร้อมกัน8หลัง8หมู่บ้านสิมันไปบ่ได้ได้องค์เดียวเนาะแม่นบ่ โยมเปิด Facebook เด้อ Facebook Live เปิด Facebook Live หรือวิดีโอคอลไลน์มากก็ได้คอยสิเปิดจอ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนไว้ เวลาเจ้าใดเวลาเจ้าก็กดมาเลย
ธรรมะเดลิเวอรี่
ทั้ง 8หมู่นี่8งานศพนี่คอยก็สิสวดผู้เดียวนี่แหละมันมีผู้เดียวเด้เนาะเฮ็ดจังได๋มันไปบ่คู่กันแม่นบ่ ประเทศไทยต่อไปสิเป็นจังซั่น ถ้าเบิ่งก็ได้ บ่เชื่อติ <laughs> บ่เชื่อก็สิเป็นเพราะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆอาตมาเคยพูดไว้ เมื่อ20ปีที่แล้ว เดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นเยอะมากว่าที่วัดพระอาจารย์ใหญ่สมภพนี่แหละ
คนเยอะมากคนเยอะมากค่ะ
บอกว่าต่อไป อาจารย์ใหญ่ ผมขอโอกาสบอกด้วยว่าต่อไปนี้ คนสิเว้าโทรศัพท์สิเห็นหน้ากันได้พร้อม ต่อไปสิได้กินกันทั้งกินนะหอมบ่หอมใส่น้ำหอมอีหยังก็สิได้ฮู้กันทั้งโทรศัพท์พุ่นเด้ <laughs> เพราะว่าทุกมื้อก็ยังฮู้ว่าโทรศัพท์ปั๊บฮู้เลยว่าผู้นั้นใส่ลิปสติกยี่ห้อแอมเวย์ใส่อันนั้นยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ฮู้จักเลยเพราะมันเห็นหน้าเห็นตากันแม่นบ่ ยังบ่ทันได้ไปกิน ขอให้โทรศัพท์ไปได้กินโต๊ดกัน <laughs> ต่อไป
เว้ย
อนาคตข้างหน้าจะต้องเป็นอย่างนั้น มันสิพัฒนาไปฮอดนั่นเด้
โอ้ยข่อยอยากหัว
กินมาตามสาย
มันคือโพด
จากอเมริกา กินออนไลน์มา พระต่อไปก็จะ นี่เดี๋ยวนี้ประเทศญี่ปุ่นมีแล้ว หมายความว่า เวลาพระมันบ่เพียงพอ ต้องเอาหุ่นยนต์พระไปสวดอภิธรรม งานศพข่อยนี่ไปนิมนต์พระบ่ทัน ก็ไปเอาหุ่นยนต์ไปหุ่นยนต์4รูปไป4องค์ ไปตั้งปั๊บปั๊บปั๊บไว้อยากได้จีวรสีใดก็เอากดเอา
จ้า อนุโมทนาบุญจ้ะหนู
บัดนี้มีโปรแกรมสวดอภิธรรมก็กดโปรแกรม กด1สวดอภิธรรมกด2สวดมาติกา <laughs> โอ้เจ้าก็กดไปต่อไปสิเป็นจังซั่น เป็นจังซั่นอีหลีได้บ่แม่น บัดนี้ค่าใช้จ่ายมันถูก เอาหุ่นยนต์พระไปนี่ค่ากาแฟก็บ่ลำบากเสียมันบ่กินกาแฟเนาะ <laughs> มันกินแต่ไฟ แม่นบ่กาแฟก็บ่กินน้ำชาก็บ่กินเนาะมันก็บ่ลำบากน้ำปานะน้ำบักตูมก็บ่ลำบากแม่นบ่ ปานะมัดก็บ่ต้อง ถือซ้ำบ่นี่ ถวาย 11,000 เยน 11,000 เยนต่องานศพหามือสมมุตินะ สมมุติเอาได้อย่าท่านเสือต่อไปประเทศไทยสิได้เห็นแบบนั้น บัดนี้ถ้านิมนต์พระแบบตัวเป็นๆอย่างอาตมาอย่างพระครูปริยัติอย่าง อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์อย่างอาจารย์สมบัตินี่ นิมนต์ไป นั่งเป็นๆนี่ 65,000 บาท 65,000 เยน ถือกว่ากันตั้ง6เท่าคุณเห็นบ่ ไผเขาสิบ่เอาไปเอาต่อไปอาตมาก็ตกงาน เพราะว่ายังไง แม้แต่พระเทศเขาก็เอาหุ่นยนต์ไปเทศเอาหุ่นยนต์ไปตั้งทั้งธรรมะปั๊บ กดเอาอย่าให้เทศแบบใดเทศแบบบักแตงโมก็ได้เทศแบบเตาง่อยก็ได้เอาทำนองใดไป หลวงพ่อนิมนต์หลวงพ่อ หมู่เจ้าก็จะได้กราบหุ่นยนต์พระได้ต่อไป ฝรั่งจะมารักษาพระพุทธศาสนาให้เรา ตอนนี้ฝรั่งหวงแหนให้ เพิ่นถามผู้หนึ่งบาทหลวงเดี๋ยวนี้คอยดึงมาเป็น ชาวพุทธ มิสเตอร์โรเบิร์ตบาส เป็นบาทหลวงอยู่รัฐยูทาห์ คอยก็เลยสอนเพิ่นเป็นอย่างมหาพนะ My Master เพิ่นอาจารย์ คอยกำลังปลูกต้น cherry blossom กำลังปลูกต้นซากุระอยู่ โอ้ยผมกินเวลาขออภัยด้วยอาจารย์ด้วย มันหังมวนนะมันมวนไปเรื่อยเลยกินเหล้าไป10 นาทีแล้ว เว้าต่อบ่ <laughs> ผมเอาตามคำโยมเด้อผม ผู้บ่าวฟังเด้อผมเว้ากับโยมโยมให้ผมเทศต่อเด้อ <laughs> ผู้ใดอยากให้ต่อ ผู้ไหนบอกผู้ไหนบอกผู้ ประชาธิปไตยนะครับผมต่อนะครับ จังที่ อาตมาปลูกต้นซากุระอยู่หน้าวัดอาตมาปลูก25 ต้นที่วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีเมื่อ4 ปีที่แล้ว มิสเตอร์โรเบิร์ตบาร์เป็นบาทหลวงมาบอกว่าอาจารย์ My Master คนไทยทำไมชอบทำบุญ คนไทย make a merit is always เฮ็ดบุญตลอดเวลา อาตมาก็เลยบอกว่า ก่อนเจ้ามานี่เจ้ากินข้าวมาบ่ กิน มาบอกกับอาตมาแล้วเจ้าสิไปกินอีกบ่ลงครัววัดไทย ไปกินต่อเอ้าคือสิไปกินอีก คือบ่กินข้าวมื้อนี้แล้วอีก2 เดือนค่อยกินใหม่โอ้ยผมก็ตายเลยเท่านั้นบ่นะ การทำบุญของคนไทยเหมือนกับเรากินข้าวนี่แหละ เฮากินข้าวมื้อหนึ่งจากเวลาแม่ใหญ่โยมจากเวลา3 เวลา บางเทื่อจักหน่อยไปเอาอีกนี่โรงทานเขาเปิด <laughs> เวลาที่4เวลาที่5แม่นบ่ ทำไมถึงกินข้าวบ่อยแต่ละวันไปยังบ่กินมื้อนี้อีกเดือนมันบ่มีข้าวกินอีกเดือนหน้าก่อนค่อยสิกินข้าวอีก บ่ได้ ท่านเจ้าตาย ทำบุญเหมือนกัน ชาวไทยนี่คิดว่าบุญคือชีวิตจิตใจ บ่ได้เฮ็ดบุญบ่ได้ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าใส่บาตรก่อนใส่บาตรสวดมนต์ เห็นบ่ พอใส่บาตรแล้ว บางเทื่อย่านพระบ่ได้อยู่บ่ได้ฉันเอาลงไปให้อยู่วัดอีก พูด โอ้เพิ่นห่วงพระ เอาลงไปให้อยู่วัดแล้วเพลก็เอาไปอีกยามมื้อแลงมาน้ำปานะไปให้อีกบัดนี้ ทำบุญตลอดพอเฮ็ดน้ำปานะแล้วกลับมาบ้านหรือบ่กลับมาบ้านก็สวดมนต์อยู่วัดอีกเห็นบ่ นั่งสมาธิอยู่วัดทำบุญ is always เฮ็ด every time เฮ็ดตลอดเวลานี่คนไทย เพราะเขาถือว่าบุญคือชีวิตจิตใจ ถ้าบ่มีบุญ สิบ่มีชีวิตเขาว่าสินะอาตมาก็ตอบแทนคนไทยจะเพิ่นคิดจังซี่จะบอกดอกกันตอบแทนให้มันคือๆนะ ฝรั่งเพิ่นมิสเตอร์บัตมันโอ้แม่น ทีนี้เพิ่นก็เลยถามต่อ อาจารย์ ทำดี ได้ดีจริงหรือทำชั่วได้ชั่วจริงหรือเพิ่นว่า เห็นคนชั่วคือจังเขารวยเป็นหมื่นๆล้านก็มีเพิ่นว่า คนชั่วคือรวยก็มีว่าซั่น ความรวยไม่ใช่ความดี ความรวยก็ไม่ใช่ความชั่ว ก็เลยอาตมาก็เลยบอกว่าเอาจังซี่ มาปลูกต้นเชอรี่กับอาตมาว่าซั่น เพิ่นก็เลยมาปลูกต้นเชอรี่ขุดได้ว่าซั่นเฮาสิเป็นคนปลูกว่าซั่นใส่บาตรหลวงขุดต้น25หลุมแหมหลุมละเม็ด <laughs> คักบ่มึงว่า ขุดหลุมละเม็ดมันจึงปลูกได้เนาะต้นเชอรี่120ดอลลาร์ต้นหนึ่งประมาณ 4,500 4,500 อาตมาซื้อ มาปลูก บัดนี้พอมันต้องซื้อต้นใหญ่นะที่เขาเพาะพันธุ์เรียบร้อยแล้ว พอปลูกอาตมาก็เลยบอกว่าเรากำลังปลูกอะไรปลูกต้นเชอรี่ เชอรี่คือต้นซากุระ อาตมาก็เลยจูงแขนเพิ่นไป ไป หลังวัดว่าซั่น พอไปหลังวัดอาตมาปลูกต้นมะลิไว้ อีหยังนี่ว่าซั่นถามเพิ่นจัสมินว่าซั่นมะลิ เวลาต้นมะลิโตขึ้นนี่จะออกดอกเป็นซากุระไหม อาตมาสอนอะไรได้ไหม เวลาต้นมะลิโตขึ้นจะออกดอกเป็นซากุระไหมอุ้ยอาจารย์ก็บอกไปทุกที่ทุกแดนโนกนะ มันก็ออกดอกเป็นมะลิ อาตมาก็เลยจูงแขนกลับคืนมาเบิ่ง นี่ต้นซากุระที่เราปลูกวันนี้นี่ โตขึ้นจะออกดอกเป็นมะลิไหม ต้นซากุระบ่ละครับอาจารย์อาจารย์อย่าว่าคือผีบ้า อาตมาพูดจริงนะ มะลิโตขึ้นก็ออกดอกเป็นมะลิ ซากุระโตขึ้นก็ออกดอกเป็นซากุระความดี ทำเสร็จมันก็เป็นความดี
พระอาจารย์
ความชั่วทำเสร็จก็เป็นความชั่ว ความดีต่อให้คน
พระอาจารย์สุริยา
เราทำดี
วัดไทยอยู่อเมริกา
ต่อให้คนเป็นหมื่นเป็นล้านมาบอกว่าเป็นความชั่วมันก็ยังเป็นความดี ก็มันยังเป็นดอกมะลิอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าเราปลูกมะลิถ้าปลูกซากุระก็ออกดอกเป็นซากุระปลูกบักแตงโมสิออกดอกเป็นบักพร้าวเป็นหน่วยบักพร้าวบ่โยม นะ เพิ่นเลยโอ้บาทหลวงผู้นี้ก้มกราบคอยเลยนะมิสเตอร์โรเบิร์ตบาทตอนนี้มาอยู่ที่เชียงใหม่ มาสอนคริสตศาสนาที่เชียงใหม่
เพิ่นอยู่คำตากล้าค่ะ
แต่พอดีอาตมาก็เลยสอนไปโทรศัพท์ไปวันก่อนบอกว่าผม
เพิ่นเป็นลูกศิษย์อันของอาจารย์สมภพ
หันมานับถือพระพุทธศาสนาแล้วอยากบวช
อือ
มาบวชน้ำเฮาได้ว่าอยู่สกลวัดไตรสิกขาว่าซั่น
หนูฟังประจำ
บอกว่าอย่างซั่นปะนะครับครับว่าซั่น อีกเดือนหนึ่งต่อมาก็เลยโทรไปใหม่อยู่ไสบาทว่าซั่นอยู่ไสโรเบิร์ตบาท
ถ้าเพิ่นมาไทยเพิ่นก็จะอยู่วัดนั้นล่ะ
อยู่จังหวัดตากอาจารย์เฮ็ดหยังอยู่หั่นจังหวัดตาก ผมได้เมียแล้ว
บึงกาฬ
หาผัวมัน ว่าสิให้มาบวชนำเพิ่น ได้เมียแล้วคนไทยเก่งเว้ยคนไทยจังหวัดตากเอาไปจ่อย บาทหลวงผู้ใดน่ะ หน้าตาละดีปานพระเอกหนังพุ่นล่ะแต่ว่าผู้ที่ข่อยเคยบอกเพิ่นไว้ว่าคันแม่นเจ้านับถือพุทธให้มาบวชนำเฮาเด้อว่าซั่น เพิ่นก็รับปากอย่างดีแล้ว เดือนหนึ่งผ่านไปโทรไปใหม่ปัด ผมได้เมียแล้วอาจารย์ว่าซั่น หาขวบ ขอ อาจารย์คำหยาบเลยเนาะ
บัณฑิตปล่อยก็เป็นตาฟังตั่ว
บ่มันเป็นจังซั่นอีหลีคือเฮาข่อยก็เลยเป็นห่วงนะเป็นห่วงเราชาวพุทธเราคนไทย
แต่ที่เจ้าพูดเหมือนเรานะ
อย่าเป็นคนด้อยโอกาสทางพระพุทธศาสนา
ใช้คำว่าข่อยอะนะ มันก็จะมักเว้าคือเรา
ฝรั่งฟังเทศน์
ข่อยเจ้า
บ่ได้ฟังซื่อๆได้บัดนี้กลับมาใส่หมู่เจ้าแล้วได้บัดนี้
คือลาว
เครื่องนาทีข่อยได้ 25,000 พุ่น มีเงินบ่ล่ะ ตั้งแต่ออกพรรษามาข่อยเทศหมดไป 180,000 นะ หมดเงินไป 180,000 วังเช้านี่ นั่งรถไปเทศอยู่
เขา เทศน์ได้เงินเพิ่นเทศน์เสียเงินบ่
บ่อระบือมหาสารคาม หมดไป 3,200 เพิ่นถวาย 3,000 ขาดทุนไป200 ข้อยก็เลยเติมถวายเพิ่นไปอีก 5,000 เฮ็ดบุญไปนำไปจ้างเทศ มองนี่บ่ทันได้จ้าง แต่บ่ได้เอากันเทศคือไปทุกครั้งนี่อาตมาก็จะไปช่วยบุญก่อน แล้วก็เทศ เทศแล้วก็ บ่เอากันเทศนำนะ แต่วังพระครูปริยัติเพิ่นเฮ็ดบุญก็เอานำเพิ่นอยู่ 8,600 8,600 ข่อยก็ไปซอยเพิ่นไว้ 5,000 ไปเติมน้ำมัน 3,700 พุ่นเด้ครับมื้อนั้น ขาดทุนไป100 <laughs> ความหมายก็คือว่าเราอยากเห็นชาวพุทธเรานี่เป็นชาวพุทธที่แท้ อาจารย์หลวงพ่อเจ้าคณะหลวงพ่อเจ้าวาดวัดธาตุพนมท่านพูดอะไรโยมฟังได้บ้างไหม เวลาตายเราเอาอะไรไปได้บ้าง เอายังไปนำแน่ ฮะ เอายังไปนำแน่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสอุโภปุญญัญจะปาปัญจะยังมัจโจกุรุเตอิทะ เมื่อผู้ที่ตายไปเอาบุญและบาปใดๆในโลกนี้บุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉันนั้น ใช้เงิน มีจักบาทเอาไปพระพุทธเจ้าบ่ได้บอกจักคำ โยมคนหนึ่งเศรษฐี ตายเมื่อเดือนที่แล้ว รวยอันดับ 11 ของโลก รวยอันดับ 4 ของอเมริกา อาตมาเคยผ่านบ้านเพิ่น รวยขนาดไหนโยม รวยขนาดเงินแบงค์พัน แบ่งพันเนี่ย เอาใส่รถ10 ล้อ ได้ 1,200 คัน เอามาเทไว้นี่จะคันหนึ่งดีครับ 1,200 คันรถ เงินแบ่งพันทั้งหมดเลย นี้ โถส้วมที่เขาใช้นี่ โถละ30 ล้าน มองคี 30 ล้านบาท โอ้มาจัดงานปฏิบัติธรรมอยู่วัดธาตุพนมนี่ได้30 ปีแล้วปีละล้านเนาะ เห็นปะ แต่มองขี่เพิ่นซื้อๆ โถส้วมสักราคา30 ล้านบาท เวลาเพิ่นตายเฮ็ดจังไดเวลาเพิ่นตายเพิ่นมักรถหรูเนาะ เขาเลยเผารถราคา62 ล้านไปให้ เผาไปให้ซื่อๆ โอ้ยน่าสิโทรมาบอกกันก่อนเว้ยจะได้ไปขอไว้ยังบ่มีรถใช้ ตั้ง60กว่าล้านเอาเผาถิ่มซื่อๆเอาไปด้วยได้ไหม
แต่ปกติแล้ว
อุโภปุญญัญจะปาปัญจะยังมัจโจกุรุเตทะเมื่อผู้ที่ตายไปทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้วบุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉะนั้น เฮานั่งสมาธิก็ได้เฮาเด้ แม่นบ่ แต่ว่านั่งสมาธิก็เห็นหมู่เจ้านี่จังได๋ดอกเว้ย เจ๋งเล่งน้ำเท่าหาบ่เห็นตอน <laughs> ไปฉันไปเบิ่งลงท่านกัน เจ๋งเล่งน้ำเท่าหาบ่เห็นตอน สดตั้งแต่น้ำข้าแขวเกือบตาย อะไรคือวางซั่น เจ๋งเล่งน้ำไปได้จังเท่าหาบ่เห็นตอน ฮะ ฟังเทศน์ก็อยากแต่หัวซื่อ
โอ้ยคัก
ๆแม่นบ่ บอกให้นั่งสมาธินั่งได้จัก10นาทีโอ้ยเว้ย
ปวดขาดิ
ปวดนั่นปวดนี่ปานใดดอกเพิ่นสิบอกให้เศร้า พอได้ยินหลวงพ่อ สมควรแก่เวลาแล้วเว้ยมีแห้งคือหยัง <laughs> แม่นบ่ อันนั้นคือเฮาเป็นห่วงกันก็เลยบอก เจงเล่งน้ำเท่าหาบ่เห็นตอน สดตั้งแต่น้ำข้าแขวเกือบตาย สดน้ำจะได้ยังข้าแขว ฮะ กลับมาผมใกล้เกลือกินได้อาตมาภาพขออภัยที่รบกวนเวลามา22นาที โอ้ยขออภัยเด้อ รบกวนเวลาครูบาอาจารย์ ขออานุภาพแห่งบุญจงเป็นผลุดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองรักษาทั้งฝ่ายพระสงฆ์ก็ดี
สาธ
ครูบาอาจารย์ก็ดีที่เมตตา พาพวกเราเข้าสู่ศีลสู่ธรรม ในวันนี้ขออานุภาพแห่งบุญนี้จงเป็นผลให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความสุข ญาติโยมทั้งหลายก็ดีขออานุภาพแห่งบุญจงรักษาจงคุ้มครองจงป้องกัน ให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขคิดนึกสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความประสงค์ทั้งมั่นคง อายุนานวันนงามทั้งความสุขมีกำลังอันสมบูรณ์เพิ่มพูนพร้อมทรัพย์สมบัติสาม มีมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติตามขอให้พบแต่ความสงบ เยือกเย็นแห่งจิตใจ เดินทางใกล้ไกลโชคดีลาภผลพูนทวี มั่งมีร่ำรวยด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ญขอครึ่งนาทีนะครับวันที่1ถึง7กุมภาพันธ์63เชิญไปร่วมกันปฏิบัติธรรมที่ วัดไตรสิกขาบูชาท่านพระอาจารย์ใหญ่สมภพ ให้กำลังใจเพิ่นว่าบ่ได้มา23ปีแล้ว เด้อ บ่ได้วางก็ไปบ่วางก็ไป เด้อ
ที่จบลงไปก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว